ครับก็สวัสดีเพื่อนๆและ FC ที่ติดตามทุกท่านนะครับ ตัวนี้เป็น Micro Grid Tie Inverter นะครับขนาด 2,800 วัตต์ มันจะมีทั้งหมด4 Channel นะฮะ4หัว ก็ตก Channel ละ 700 วัตต์นะฮะตกช่องละ 700 วัตต์เนาะ มีทั้งหมด 4 ช่องนะครับ ตัวนี้เป็นของลูกค้าจากกทมนะครับลูกค้าแจ้งว่า เครื่อง มันไม่ติดนะต่อไฟแผงเข้าแล้วเครื่องมันไม่ติด นะครับ ก็ลูกค้าเขาซื้อมา2ตัวเนาะ อีกตัวหนึ่งใช้ได้แต่ตัวนี้ใช้ไม่ได้เขาไม่แน่ใจว่าเขาต่อไฟผิดหรือเปล่า ต่อไฟผิดตั้งแต่แรกนะก็อันนี้ผมก็ไม่ทราบจริงๆต่อไฟผิดมันก็ไม่น่าจะพังเนาะ อันนี้เป็นของใหม่ๆเลยนะยังไม่ได้ใช้งานเลย เห็นไหมฮะยังไม่ได้แกะเลยปลั๊ก AC นะครับเพราะว่ามันไม่ติดลูกค้าเขาก็เลยติดต่อส่งมาซ่อม ทีนี้ผมก็คุยกับลูกค้าว่า ให้ ส่งเคลมนะครับเพราะว่าของใหม่ใช้งานไม่ได้ให้ส่งเคลม แต่ลูกค้าก็บอกเขาสั่งมาจากจีนเนาะก็การเคลมน่าจะลำบากนะครับแต่ทีนี้ ส่งมาซ่อมเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะว่าผมจะซ่อมได้หรือเปล่าอันนี้ผมแจ้งลูกค้าไปแล้วนะครับ ถ้าซ่อมไม่ได้เนี่ยมันก็จะเคลมไม่ได้แล้วเพราะว่าเครื่องได้ถูกแกะแล้วเนาะอันนี้แจ้งให้ลูกค้าทราบไปแล้วพอลูกค้าเขาโอเคเขาตกลงส่งมาก็ โอเคเดี๋ยวผมจะลองดู นะครับว่าจะซ่อมได้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รับประกันเนาะเพราะว่าผมก็ไม่เคยซ่อม อันนี้จะเป็นตัวแรกเลยก็ได้ที่ผม รับมาซ่อมเนาะ grid tie ที่เป็น micro grid แบบเนี้ย ก็มีลูกค้าติดต่อมาเยอะนะโดยส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้รับมานะครับ เดี๋ยว ลองจ่ายไฟ ให้ดูเนาะว่ามันมีอาการยังไงผมลองจ่ายดูแล้วมันไม่ติดจริงๆตามลูกค้าแจ้งเนาะ เมื่อจ่ายไฟเข้าเครื่องนี่นะครับ ก็ ปกติมันจะมีไฟ LED เนี่ยติด นะครับ LED ตรงนี้นะครับ ติดกระพริบเป็นไฟสีแดงถ้าเครื่อง ไม่รันเนาะถ้ารันน่าจะเป็นสีเขียวนะครับแต่ตอนนี้ไม่ไฟไม่ติดแต่ว่าตัวเครื่องมีการกินกระแสอยู่ที่ 0.02 แอมป์นะครับมีการกินกระแสอยู่นิดหนึ่ง เหมือนมันจะทำงานแต่ว่าไม่ทำงาน ก็เลย อันนี้ยังไม่รู้ว่ามันมีปัญหาที่ตรงไหนเนาะผมต้องแกะเช็คดูนะครับ ก็ เดี๋ยว มาแกะดูกันภายในเป็นยังไงไม่เคยเห็นเหมือนกันนะฮะเพิ่งซ่อมเป็นตัวแรกด้านหลังเป็นสีส้มนะ <laughs> สีส้ม สวยงามเลยทีเดียวสีแจ๊สจัดจ้านอันนี้เป็น nameplate นะฮะ รองรับไฟแผงโซลาร์เซลล์ 22-60 โวลต์นะครับ เดี๋ยวมาแกะดูแกะตรวจเช็คภายในกัน ครับมาดูภายในตัวเครื่องกัน ก็ ค่อนข้างโอเคนะอุปกรณ์แน่นดีนะครับอุปกรณ์แน่นๆเลย ตัวเครื่องเนี่ยนะครับผมจะบอกว่าตัวเครื่องมันไม่เสียนะ ตัวเครื่องมันไม่เสียแต่ดูเหมือนว่าเครื่องมัน น่าจะโดนถอดหรือโดนอะไรหรือเปล่านะครับมันทำให้หลอดไฟสถานะเนี่ยหลอดเนี้ยนะครับ มันไม่อยู่ในช่อง ตรงนี้ นะช่องแสดงสถานะไฟ LED เนี่ยนะครับมันหลุดออกมาจากช่องนี้มาอยู่แบบนี้เลยนะครับ ทีนี้เมื่อเราจ่ายไฟเข้าไปเนี่ย ก็เลยไม่เห็นไฟสถานะตรงนี้ ทำให้ เข้าใจว่า เครื่องมันไม่ติดนะฮะทำให้ลูกค้าเข้าใจ ผิดไปว่าเครื่องมันไม่ทำงานเครื่องมันไม่ติดนะครับก็เลยติดต่อส่งมาซ่อมทีนี้เครื่องมันติดปกตินะ เดี๋ยวผมลองให้ดูเนาะนะครับ จ่ายไฟเข้ามาเห็นไหมครับ เครื่องทำงานปกตินะครับไม่ได้ทำงานปกติเครื่องเปิดติดนะฮะแต่ว่าทำงานหรือเปล่าเดี๋ยวต้องลอง จ่ายไฟ AC เข้าไปนะครับทีนี้จากงานซ่อม ก็ไม่ได้ซ่อมแล้วเดี๋ยวมา รีวิว เปลี่ยนมาเป็นรีวิวแทนแล้วกันเนาะไหนๆก็ ถอดออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวทดลองเครื่องรันเครื่องทดสอบว่าสัญญาณ การผลิตไฟอะไรพวกนี้ดูนะครับแต่จริงๆแล้วเครื่องก็ มันก็ไม่ต่าง จากตัว grid tie ทั่วๆไปนะดูจาก ตัววงจรแล้วนะครับ ตัวเครื่องแค่มี4 channel เท่านั้นเองมี4หัวเท่านั้นเองก็จะแยก channel ละ หม้อแปลงมี2ลูกนะครับก็จะแยกแบ่ง1 2นะครับ3 4แต่ว่า มันเหมือนมี grid tie 2ตัวนะ เพราะว่า2 channel เนี่ยจะใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์ ในการควบคุม1ตัวนะครับมีไมโครคอนโทรลเลอร์1ตัวอีก2 channel นะครับฝั่งนี้ก็จะมีไมโครคอนโทรลเลอร์ในการควบคุมอีก1ตัวนะครับส่วน IC PWM ใช้แค่ตัวเดียวนะครับ นี่นะฮะอันนี้ก็เป็นไมโครคอนโทรลเลอร์นะไมโครคอนโทรลเลอร์เป็น PIC มองไม่เห็นอีก เป็นขยายหน่อย PIC 16F716 นะฮะอันนี้เป็นไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ตัวนี้กับตัวนี้จะแยกกัน แต่ว่าทั้ง4 Channel นะเมื่อผลิตไฟออกมานะครับก็จะผลิต จ่ายออกมาที่ขั้ว AC นี้ จ่ายออกมารวมกันทั้งหมดนะฮะ จะมีบอร์ด Wi-Fi ด้วยนะครับ สามารถ เชื่อมต่อแอปพลิเคชันได้นะครับ มีบอร์ด Wi-Fi อยู่ตรงนี้เนาะบนบอร์ด Wi-Fi เนี่ย ก็จะมีชุด Switching อีกชุดหนึ่งนะ เมื่อเราเสียบไฟ AC เข้าไปมันจะมีหลอดไฟสถานะ LED ตรงเนี้ยติดแสดงผล ขึ้นมานะครับตัวนี้เป็นบอร์ด Switching ของบอร์ด Wi-Fi จะมีไฟเลี้ยงอีกชุดหนึ่งนะครับ ส่วนไฟเลี้ยง ตรงนี้จะมาจากไฟ DC ที่มาจากแผงเนาะ ประมาณนี้นะครับ ก็วงจรก็ถือว่าโอเค การซ่อมถามว่า ถ้ามันเสียซ่อมยากไหม มันก็ต้องถอดบอร์ดเนาะ นะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ พวก MOSFET ไดโอดจะอยู่ข้างใต้หมดเลยนะครับ ก็ถอดบอร์ดออกมาแต่เราถอดน็อต ก็หลายตัวอยู่ แล้วก็ยกบอร์ดขึ้นมาได้นะครับ ตัวสายไฟพวกนี้มันจะมี ซีลมียางตรงนี้มันยกขึ้นมาได้นะครับ ตัวเครื่อง กันน้ำ IP66 หรือเปล่าเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ น่าจะเป็น IP66 นะกันน้ำกันฝุ่น พอกันละอองน้ำบอกว่ากันละอองน้ำมากกว่านะครับ ถ้ากันจมน้ำอะไรนี้ไม่ได้เนาะถ้าละอองน้ำละอองฝนพอได้อยู่ เพราะว่ามันอาจจะมีซึมเข้าไปได้ตามเนี้ยตามซีลยางที่ สายไฟพวกนี้นะอาจจะมีซึมเข้าไปได้อยู่นะครับ อันนี้จะมีซีลยางป้องกัน ระหว่างตัวฝาปิดกับตัว body มันเนาะ ก็ประมาณนี้ภายใน เดี๋ยวลองมาทดลอง run ดูเนาะเดี๋ยวเอาสาย AC มาต่อนะครับ เดี๋ยว ปิดฝาตัวเครื่องเข้าไปก่อนนะครับ ก็ตัวเครื่องไม่ได้ซ่อมเครื่องไม่เสีย เดี๋ยวปิดฝาเข้าไปแล้วเดี๋ยวมาทดลอง run ดูรูปคลื่นการผลิตไฟดูว่าเป็นยังไง ครับก็ประกอบปิดฝาเสร็จเรียบร้อย ทีนี้เดี๋ยวมาดูการทำงานของตัวเครื่องกันหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดกระแส การผลิตไฟด้วยนะฮะการ รูปคลื่นการผลิตไฟนะครับ ด้วยออสซิโลสโคปเนาะ เดี๋ยวลองดูว่า รูปคลื่นการผลิตไฟจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจ่ายไฟเข้ามา พอจ่ายไฟเข้ามานะฮะไฟสีแดงกระพริบ เดี๋ยว สักพักเปลี่ยนสถานะเป็นสีเขียวตอนนี้เปลี่ยนสถานะเป็นสีเขียวแล้วเริ่มมีการผลิตไฟเนาะ นะครับ ตัว power supply ที่จ่ายเข้ามาเนี่ย ผม จำกัดกระแสไว้ที่ 10 แอมป์นะฮะกำลังวัตต์ก็จะอยู่ราวๆ300 วัตต์นะครับ รูปคลื่นการผลิตไฟจะเป็น ลักษณะประมาณนี้ ก็เกือบจะเป็น sine wave นะ แต่ว่ามีสัญญาณรบกวน ค่อนข้างเยอะเลยเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับรูปคลื่นการผลิตไฟ การเหลื่อมเฟสนะครับก็ไม่มากนะฮะเพราะว่าค่า PF จะอยู่ที่ 0.98 ก็ถือว่าโอเคนะครับ PF ค่อนข้างสูงเนาะ 0.98 นะครับ แต่ว่ามันมีสัญญาณรบกวนหน่อยนึงเป็นปกติของพวก microgrid พวกนี้เนาะ <coughs> การฟิลเตอร์การกรองสัญญาณ วงจรกรองสัญญาณก็ อาจจะไม่ได้พิถีพิถันอะไรมากนะครับก็จะมีพวกสัญญาณออกไปรบกวนบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะลองจ่ายไฟ เข้าไปอีก หัวหนึ่งนะครับก็คือหัวนี้นะฮะ จ่ายไฟ เข้าไปเพื่อให้channel นี้ทำงานด้วยนะครับ ก็มีการสอง channel รวมกันเนาะ มีการผลิตไฟออกมาที่ราวๆ600 ถึง 700 วัตต์นะครับ กระแส รูปคลื่นการผลิตไฟก็เปลี่ยนไป นะครับเริ่มไม่ค่อยจะ สวยงามเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าการเหลื่อมเฟสค่า PF ยังอยู่เท่าเดิมนะ 0.98 ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพียงแต่ว่าตรงนี้รูปคลื่นกระแส ถามว่ามันมีผลอะไรมากมายไหมมันก็มีการดัน กำลังวัตต์ออกไป นะครับไม่ได้มีผลอะไรเนาะ แต่ว่าถ้ามันสวยกลายเป็น sine wave มันก็ดีนะครับ ก็ โอเคตัวเครื่องทำงานได้ปกติประมาณนี้เนาะ การผลิตไฟก็ถือว่าโอเคไม่ต่างจากพวก microgrid 1,000 วัตต์ 600 วัตต์อะไรพวกนี้นะเพราะว่าวงจรโดยส่วนใหญ่พวกนี้มันจะเหมือนกันหมดนะครับไม่ได้พิถีพิถันอะไรมาก เนาะมาเป็น microgrid ที่จะเห็นว่า วงจรพิถีพิถันหน่อยจะเป็นของยี่ห้อโอมนิกนะครับโอมนิก วงจรจะ การฟิลเตอร์การกรองสัญญาณอะไรพวกนี้ค่อนข้างดีมากนะครับวงจรจะดีนะแต่ว่า microgrid พวกนี้มันก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้แหละได้ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าโอเค เดี๋ยวลองเชื่อมต่อ Wi-Fi กันหน่อยหนึ่งเชื่อมต่อแอปพลิเคชันกันหน่อยเนาะนะครับลูกค้าเขาไม่ได้เอาเสา Wi-Fi ติดมาเดี๋ยวผมจะใช้เสาไอ้ ตัวนี้ USB Wi-Fi ตัวนี้ต่อเข้าไป เพื่อทดลองดู ว่าการแสดงผลในแอปเป็นยังไงเนาะ ตอนนี้ผมใส่เสา Wi-Fi เข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยว ลองเชื่อมต่อแอปพลิเคชันดูเนาะ แอปพลิเคชันของตัวนี้จะใช้แอปSmart Light นะครับตัวนี้ ก็เดี๋ยวกด S D ไว้นะครับเพื่อค้นหา ถ้ามันไม่เจอเนี่ยเราต้องกดปุ่มมันจะมีปุ่มกด ตรงนี้เนาะเพื่อรีเซ็ตเพื่อ ที่จะ pair ให้ตัวแอปพลิเคชันค้นหาเดี๋ยวลองดูนะอันนี้ผมกดไปแล้วเนาะ อาจจะต้องกดแช่เนาะแป๊บหนึ่ง ให้สถานะไฟมัน ให้สถานะไฟมัน ประมาณนี้นะครับเรากดแช่แป๊บหนึ่งเนี่ยมันก็จะเจอ ตัว แอปพลิเคชันก็จะเจอตัว Grid Tie นะฮะเราก็กด เลือกเข้าไปเพื่อ Connect นะครับ Wi-Fi จะใช้ 2.4G เท่านั้นนะฮะ ก็กดถัดไป คือตัวโทรศัพท์ที่เราใช้เนี่ยจะต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi 2.4G นะครับเพราะว่าตัว Microgrid มันไม่รองรับ Wi-Fi 5G เนาะ ตอนนี้ ตัว แอปนะครับก็ กำลังสั่งให้เครื่องเนี่ยเชื่อมต่อกับสัญญาณ Wi-Fi นะครับอันนี้คือเชื่อมเสร็จแล้วนะฮะ เชื่อมเสร็จแล้วเรากดเสร็จสมบูรณ์แล้วจะเปลี่ยนชื่อ ก็สามารถเปลี่ยนได้เนาะ แต่ว่าถ้าไม่เปลี่ยนนะครับเราก็กดเสร็จสมบูรณ์ ปึ๊บ เมื่อกดเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับตัวแอปก็จะทำการเชื่อมต่อ ตัว Microgrid ให้เรานะฮะ อันนี้เชื่อมต่อแล้ว นะครับ ซึ่งหน้าแรกเนี่ยมันก็จะโชว์อยู่ตรงนี้ นะครับถ้าเราจะกดเข้าไปดูก็กด เข้าไปที่ตัวนี้นะไม่ก็ทำการเชื่อมต่อ ให้นะครับโดยผ่าน Wi-Fi อยู่ที่ไหนก็สามารถดูได้นะถ้าโทรศัพท์มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต นะครับไม่ว่าจะเป็นเน็ต เครือข่ายซิม อะไรพวกนี้ก็สามารถดูได้นะฮะก็ อันนี้คือสถานะ หน้าตาเป็นอย่างนี้เนาะ ผมก็ไม่เคยใช้นะ อันนี้ลองกดเชื่อมต่อเข้ามาดูนะครับ ประมาณนี้ ทางด้าน output นะครับ โชว์แรงดันไฟ AC 231 โวลต์นะครับ 231 โวลต์ ความถี่นะครับ ในเรื่องของ กำลังก็ กำลังวัตต์นะครับ ก็ไม่มีการโชว์นะ ทาง Input ยังไม่ได้จ่ายไฟ DC เข้าไปก็ยังไม่โชว์เนาะ อุณหภูมินะครับของตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ อยู่ที่ 43 องศาเนาะมันร้อน มันก็ไม่ร้อนเท่าไหร่เนาะ ไม่รู้ว่าเซ็นเซอร์มันตรงหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวผมลองจ่ายไฟ DC เข้าไปเนาะไปดูการทำงาน อ่ะตอนนี้จ่ายไฟ DC เข้ามาแล้วนะครับ Voltage input โชว์แล้วนะฮะ อยู่ที่ 39.9 นะครับ ตอนนี้เครื่องเริ่ม run เนาะ ผม limit กระแสไว้ที่ 10 แอมป์เนาะ กำลังวัตต์ที่โชว์คือราวๆ 320 วัตต์นะครับ กำลังวัตต์ output ทาง output นะ ส่วนกำลังวัตต์ทางแผงโซลาร์เซลล์อยู่ที่ราวๆ 380หรือ 0.38 กิโลวัตต์ ก็คือราวๆ 380 วัตต์ อันนี้ราวๆ 340 วัตต์ประมาณนี้ นะครับ กระแส 12 แอมป์โชว์ถึง 12 แอมป์เลยนะ มันสวิงเนาะ มีการสวิงขึ้นสวิงลงอยู่ จริงๆแล้วมันก็ถูก limit ไว้แค่ 10 แอมป์อาจจะมีการผิดเพี้ยนบ้างประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น total power ไม่ทราบว่ามันเป็นบันทึกค่า energy หรือเปล่า ไม่แน่ใจเนาะ มีกราฟ มีอ๋อ นี่น่าจะเป็นกราฟการผลิตแต่ว่ายังไม่มีข้อมูลนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ฮะ ประมาณนี้ อ๋อ เนี่ย power total กิโลวัตต์ฮาวอยู่ตรงนี้นะครับ วันนี้ผลิตได้เท่าไหร่จะโชว์อยู่ตรงนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นกราฟ ก็ถือว่าโอเคเนาะ เชื่อมต่อแอปก็ไม่ยากนะครับ เชื่อมต่อไม่ยาก เครือข่ายผิดพลาด โอเค เดี๋ยวลูกค้าเอากลับไปใช้งานเนี่ย ก็กด reset แล้วเชื่อมต่อเอาใหม่เนาะ นะครับตัวนี้ผมลองดู เดี๋ยวผมจะลบออก ก็ ตัวนี้ผมสามารถลบยังไงเอ่ย เดี๋ยวดูก่อนนะ อ้าว ผมไม่เคยใช้งานเนาะไม่รู้ว่ามัน เดี๋ยวค่อยลบออกนะ ส่วนการเชื่อมต่อเนี่ยถ้าลูกค้าไปกด reset เนี่ยมันก็จะ เดี๋ยวมันจะการทำการ pair ใหม่นะฮะก็ connect เอาใหม่ นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Micro Grid Tie Inverter GT 2008 นะฮะก็ขนาด 2,800 วัตต์เนาะ ทั้งหมด 4 หัวหัวละ 700 นะครับ ลูกค้าส่งมาซ่อมเนาะตัวเครื่อง ไม่เสียนะครับตัวเครื่องไม่เสีย เลยถือโอกาสเอามารีวิวโดยคร่าวๆให้เพื่อนๆดู ก็ตัวเครื่องทำงานได้ดีในระดับหนึ่งนะครับก็ไม่ได้ดี อะไรมากนะฮะก็เป็น grid tie รุ่นเล็กๆนะครับการทำงานก็ทั่วๆไปเหมือน grid tie ทั่วๆไปนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเนื้อหาในคลิปหากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ